สี่ยงดวงเผื่อจะมีโชคเหมือนคนอื่นบ้าง เขาเริ่มเฝ้าสังเกตดูคนที่เดินไปยังศาลตะเคียน ทั้งกลางวันและกลางคืน และสังเกตเห็นหญิงชราผู้หนึ่ง ชื่อยายทอง ซึ่งเป็นคนดูแลศาลมาตั้งแต่สมัยยังสาว ยายทองชอบนั่งปูเสื่อใต้ต้นตะเคียนในตอนเย็น และมักจะบอกเด็กๆว่าอย่าเล่นสนใกล้ต้นไม้ต้นนี้ เพราะอาจจะรบกวนเจ้าของบ้านที่อยู่ตรงนี้ เพื่อหญิงสาววัย20ปลายๆเป็นลูกสาวของชาวบ้านเจ้าถิ่น เธอเชื่อในเรื่องผีและวิญญาณมาแต่เล็ก ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับตะเคียนมาจากยายทองจนจำได้ขึ้นใจ เพื่อมักจะเตือนเพื่อนบ้าน และคนแปลกหน้าว่า อย่าเข้าใกล้ต้นตะเคียนในยามค่ำคืน แต่ก็ยังมีคนเมืองที่ไม่เชื่อและอาจมาขอหวยเป็นประจำ ในคืนหนึ่งที่หมู่บ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดแผ่วเบาผ่านกิ่งไม้ นัทตัดสินใจอาบไปที่ศาลตะเคียนคนเดียว เขายืนอยู่ใต้ต้นไม้สูงใหญ่ เงามืดของกิ่งไม้ทอดทับลงบนร่างของเขาอย่างน่าขนลุก เขานำธูปเทียนและผ้าเจ็ดสีที่ซื้อมาจากตลาด มาวางไว้หน้าศาล แล้วหลับตาตั้งจิตอธิษฐาน หวัง